นั่นดิ
โอเค
เขารักษาให้เธอไปแล้วนะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
แล้วยามันก็หมดพอดี
เออ
เออเออหมดทุกคน
กูก็อยู่ตรงหน้ามันทำไมมึงคว้าไม่โดนไอ้เหี้ยเมาวะเนี่ย
กดให้ของยังไงวะ
โอ้ยังโหดเอ้ยเสียงอะไรวะ
โยนออกมาเฉยๆปะ
โดนไงอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ระวังวิ่งมาวิ่งมาลูก
อะไรพังอ่ะ
วิ่งมาลูก แม่งรู้จัก
ไม่รู้ว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้ค่อยเอามาฮิวให้ก็ได้
แม่งรู้จักหลบไปนะไอ้เหี้ย
ไม่เราจะให้เธอถือไง
ไม่รู้จักหลบ
ก็มันไม่ได้ไม่ใช่หรอไม่เป็นไร
อะไรวะมันมีแบบยิงระเบิดกันด้วยเหรอวะ
มันเป็น cutscene
ไม่ เว้ย
ฉาก ใช่ปะ หรือว่าเราโดนได้ด้วย
ไม่รู้ดิ
ไม่โดนไม่โดนเป็นฉากเฉย
ตีแบทแมน
น่าจะใช่นะน่าจะใช่ฉาก
ตีแบทแมนครับ
เฮ้ยระเบิดลงโอ้โหเครื่องบินทิ้งระเบิดอะไรแถวนี้เนี่ย
เต็มหน้าคุณขวัญ
<laughs>
เครื่องบินแม่งทิ้งระเบิดอะไรแถวนี้ไม่รู้
สะอึกเลย
เออมึงไปไหนนะไอ้เหี้ยนี่ตัวนี้มึง movement เก่งยังวะ
โคตรเครียดเลย
โอ้ยคันจมูกว่ะ
โหนี่ถ้ามีสูตรนะปืนนี้แม่งสุดยอดสุดแล้ว
สูตรอะไรวะ
คุณอายายเยอะ
<laughs> ยิงตูด
สูตรปืนเนี้ย
ยิงตูดไอ้ต้าอีกอะ
สูตรกระสุนไม่หมดอะอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
ปืนนี้แม่งโหดใช่ไหม
อ้าวยิงหนูทำไม อืม
ไปทางไหนต่อครับเนี่ย
อืมก็
นั่นสินะ แม่งยาวมากเลยอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เก็บ
มีอะไรให้เก็บไม่เคยโดอะไรเขาทันเลยเนี่ย
<laughs>
หมุนมาเดินวิ่งวิ่งวิ่งเล่นสวยๆไปวันๆอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรอยู่ในห้อง
โอ้ my god
อะไรวะโอ้โห
อย่าตีกูโอ้โหแม่งส่งกูด้วยยังไงล่ะ
ส่งฮอนคูไป
อย่าขวางหน้าผมครับอย่าขวางหน้าผมครับ
เออ
อืม
อย่าขวางหน้าผมครับอย่าขวาง
อุ้ยอุ้ย
เออ
หน้าผม
รู้สึกว่าผมจะต้องใช้ยาแล้ว
ตายแย้ว
โอเค
อ่า
เรียบร้อย
แหมโคตรเท่เลยแบ็คแมน
นะฮะ ยิ่งนานไปยิ่งนานไปนะพวกเราก็จะหมดแรงพูดไปเรื่อยๆนะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะใช้พลังงานเยอะมากครับ
เฮ้ยตอนนี้มีไปบอมครับใครช่องว่างนี่มาเก็บได้เลยนะ
ครับ
ผมเอาเอง
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ
ชีวิตผมไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะจริงๆในตัวเนี่ย
<laughs> โอเคทีนี้เราไปทางไหนนะฮะ
ทางโน้นนะตรงไปนู่นอ่ะ
โอเค
เดินให้มันดีๆ
มันได้ยินอุ้ย
What the
สิครับ
เออ
เดินให้
จะ
โอ้
มันดีๆ
เออเออ
เหี้ยแบทแมนนี่แม่ง
สิครับ
เออ ตัวป่วนจริงๆอะ
<laughs>
เดินเดินท่าอะไรเดินให้มันดีๆดิ
โหเยอะมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว เออเออเออ
โอ้ ขวากระสุนอีกแล้ว
โอ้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 
เฮ้ยขอโทษ ลุงหัวขาดดิ
ต้องยิงขาต้องฟันขานะครับ
จะตายแล้วครับ
โอ้ยคันคันจมูก
คันคัน
มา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 เดี๋ยวผมไม่นี่ให้เดี๋ยวผมพยาบาลให้
ไปทางไหนกันวะ
เย่
นั่นเข้านี่ปะ
ไหน
เนี่ย
ไปได้อะแล้วเขาเป็นอะไรกันอีกวะเนี่ย
<laughs>
เฮลเฮล
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้แบทแมนแบบพักผ่อนน้อยนะออกไปป่าบผู้ร้ายเยอะนะครับ
เฮ้ยข้างบนข้าง บน
What the fuck
งานเล่นกูตายละ
Oh my god
<laughs>
<laughs> นอ นอยู่ในพิษ
Oh my god
โอ้โหโคตรทำลายอ่ะ
ช่วยคุณเองครับ
นะครับสปาไงมันเป็นสปาน่ะแทงมาไอ้ Charger มาแล้ว
สปาน้ำเขียว น้ำเขียวแบบนี้ปะสปาน้ำเขียวแบบนี้ปะ
มาทางนี้เปล่า
ก็ทางนั้นไม่ใช่
อืม
นี่หรือเปล่า ใคร
<laughs> ตันว่ะ
ทางไหนตกลง
รู้สึกว่าจะหลงทางครับน่าจะทางนี้แหละ
ไม่รู้อะ
ทางนี้
ทาง
เอาละ
ตัน
นี้ละค่ะทางนี้อ้าว
<laughs> มันตัน
ตันปะวะ
ทางนี้ตันตัน
เปิดไม่ได้ด้วย
แม่งอย่างมั่ว <laughs> เอาละตอนนี้เปลี่ยนจากเกมบูแอคชั่นนะมา
เอาเลยฮะหลงทางฮะ
งง
เป็นเกมแบบ Survival RPG อะไรเงี้ยนะฮะ ทางนี้ป่ะครับทางนี้ป่ะครับ
หลงทาง
กูได้ยินเสียงอะไร
ไม่ใช่ครับ
ได้ยินเสียงไอ้นั่นอะ
นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้นี่มีระเบิด
โอ้ยไม่ละลอกหนึ่งเหรอมั้ง
โผล่มาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยมาแล้ว
ไปทางไหนวะ
มันมาจากไหนวะ
โอ้
ปล่อยทุกคนเขาได้บูครับเราก็หลบอยู่ในฐานทัพ
โอ้
Oh my god
เฮล
Oh my
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอ้เฮียอยู่ข้างในเลย
ยิงกูทำไมวะ
โอ้ย
ไอ้เฮียตาไอ้สัส
<laughs> อะไรวะทำอะไรวะ ตี นะ
Oh my god
ถึงตากูบ้างแล้ว
กูไม่ได้แกล้งมึงเลย
เฮ้ยเร็วดิเร็วดิเร็วดิเร็ว โอ้อะไรวะลำลายคุณม้าทำไมเนี่ย
เออน่าสงสารนะครับเนี่ย
เออ
ไอ้หน้ากูเลย
<laughs>
<laughs>
โอ้ นี่ถ้าไม่ได้คุณ ม้านี่ไม่มีทางมาถึงนี่นะเนี่ยทางไปต่อเนี่ย
ใช่ปะเออเจ๋งดีนะ
ไม่รู้
แม่งกูวิ่งไปกูเจอทุกอย่างเลยฮะ
ไหนกูไม่นำหน้าแน่เหรอครับกูไม่นำหน้าเอ้ยเอ้ย
ใครเขาอ้วกๆอยู่อะ
โดด
แหมแหมแหมไวเหลือเกิน
มาครับแจกไก่ครับแจกไก่
นะครับ
วันนี้ลุงมาแจกไก่ครับ
อย่าให้เฮียต้ามันได้ระเบิดไฟไปในมือนะครับเอาไฟไว้ไกลมือเด็ก ไอ้เหี้ย
<laughs> แล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้ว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 ย
<laughs> ยิงโดนดึงสะใกล้เลยนะโอ้
ผมมันเก็บอีกแล้วเหรอมันเก็บอีกแล้วเหรอ
ไปครับ ไปครับโดดลงไปครับฟันโดดลงไปนะครับ
โดดลงไปทำไมครับมีแผนอะไรครับ ไปดิเร็ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวข้างหลัง
อ้าว
เว้ย
โอ้โหคุณ
โดนอะไรอีกอะ
โอ้ใครก็มาบึ้มใส่วะ
Boomer ไง
แม่งมาบึ้มใส่หน้ากูด้วย
มาเลย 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 ไม่เคยกลัว
โยนไปเลย โยนทำเพื่อ
ระเบิดไปเลย
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เดี๋ยว
กูแยกด้วยกูแยก
เกิดเป็นโกโก้คัน
ไปเว้ย
แล้วไอ้เหี้ยนี่ก็ตีคุณอยู่นั่นแหละนะ
ไปเว้ย
ทางนี้เหรอ
<laughs>
โอ้โหมีคนร้องไห้
เวชอีกแล้วเหรอ
เอาหน่อยเปล่าเอาหน่อยเปล่า
ไม่เอาแล้ว โอ้โหระเบิดอีกแล้ว
เลือดเหลือหนึ่งนี่เดี๋ยวกูแทงวิทให้ก็ได้
แข่งวิทย์ด้วยนะ
อ้าวนี่กูล่วงแล้วเนี่ย
นั่นไงไม่ทันขาดคำ
ช่วยครับช่วยครับ come on come on
เฮ้ยจำ
เฮ้ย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 เอือ
อืม
ช่วยกูช่วยกู
เอ้ยไอ้เหี้ยสัตว์ กูเข้าห้องแล้ว
อย่ายิงวิทย์นะคะอย่ายิงวิทย์
กูเข้าห้องแล้ว
อย่ายิงวิช
ขอไม่ยุ่งแล้วกัน
ใครยิงคนนั้นก็โดน
เรื่องนี้ตา
อย่ายิง
นะฮะ
จะไม่ยุ่ง
วิช ปล่อยให้เธอร้องไห้ต่อไปเดี๋ยวได้ขอไปดูเธอแป๊บนึง
แหม
ยืนใกล้เธอจะกัดกูปะเนี่ย
เออเขาอกหักอยู่ครับอย่าไปยุ่งกับเขา
ไม่ต้องปิดไฟไว้อย่าเอาไฟไปส่องหน้าอย่าเอาไฟไปส่องหน้ามัน
อ๋ออย่าไฟส่องหน้ามัน
เขาไม่ชอบให้ใครมาส่องหน้าเขาอะ
เออเขาเป็นเมนครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
มึงจะเดินตามกูทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยวิทย์
หนูไม่รู้
ไอ้สัตว์เนี่ย
เอาไงดีครับเราจะไปได้ไหมครับ
มันต้อง
เออ
เนี่ย
แล้วเขา
เดินดีๆอย่าเปิดไฟ
เอาดิ แม่งอยากจะเล่นเกมบ้านผีสิงอะ
ไปแล้วกูไปแล้ว กูรอดกูรอด
ไปด้วย
พี่กันพี่กัน
<laughs>
อีวิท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 
โอ้ย กัน ทำอะไรเนี่ย
คุณไป
ลงไปช่วยเขาได้ครับ
หน้ามันเลยครับ
ลงไปช่วยเขาได้ครับ
เออคุณ
โอ้โห
โหเอ้ยโดนเลยโห
พี่กันไปจ้องตาวิทย์เหรอ
ใช่ครับผม หลงรักวิทย์เขาแล้วเนี่ย
ตาอย่ายิงกูเลยกูขอร้องไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่เป็นไรครับ เราก็โดยามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โอ้ยชาร์จ โอ้โหไม่โอเคเลย
อ้าวไอเลสไปไหนแล้ววะ
อ้าว
ตาย
ตาแม่งระเบิดกูทิ้ง
เมื่อกี้มียาอยู่ครับเก็บไปยัง
ไม่เห็นอะ
เออคุณกันเก็บไปแล้วคุณกันเก็บไปแล้วดูเลือดเขียวเลย
มีเหรอ
What the อะโต
<laughs> ปล่อยเขาปล่อยเขา
โอ้ยแล้วกูเก็บทำไมวะเนี่ยยาเนี่ยยาหายหมดเลย
ผมรู้คุณจะเกิดตรงนี้เกิดเปล่าวะ
โอ้ คนแก่ก็เงี้ย
ไม่เกิดเหรอ
ทำอะไรก็ต้องพึ่งพาเด็กเงี้ย
ตาฟ้าฟาง โอเค
ไม่เกิดตรงไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ดิครับ
กินไก่
ผมนึกว่าตายแล้วจะเกิดตรงนี้ไง
ไม่เกิดมันต้องวิ่งไปเรื่อยๆมันต้องวิ่งไป
นะมัน มีห้องน้ำอยู่อะ
ไหนอะ
เรื่อยๆเดี๋ยวเจอเอง
แล้วเราต้องไปทางไหนวะทางนี้เหรอ
ไอ้ยังไม่รู้ <laughs> ฆ่าทิ้งเฉย
No
โทษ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 
เนี่ยบาน
<laughs> นึกว่าจะเกิดใกล้
ถังน้ำมันเนี่ยไม่ทำอะไรยิงเหรอ
ยิงแล้ว
อ๋อ
ตรงเนี้ยมาเยอะ เยอะมาก
เอาตก
เอาตกไปก็เรียบร้อยเลยนะผู้พันกู
Oh my god
ๆหายแล้ว
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งยุ่งกับหนู
ผู้พันฉายเดี่ยวแล้วผู้พันถ่ายทอดสดผู้พันอยู่
โอ้ยโดนโดนโดนเออ
ผู้พันก็อยู่แถวเนี้ยแหละฮะ
เอาแบทแมนโดนเกาอยู่
อ้า
แบทแมนยังไง
เฮ้ยพิมพ์อะไรเนี่ย
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูไปยิงแม่งตรงเนี้ยเอออ่า อ่าใช้ได้ อ่า
โอ้ยอย่ากระทืบผู้หญิง
โอ้ my god
What the โอ้เรียบร้อย
ตายแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอเคบาย
ผู้พันโดนแล้วครับ
โอเคบาย
โอเคบาย
โอ้โห มันเป็นอะไรที่แย่มากนะครับโดนปั้มตายเนี่ยครับ
เออดีแล้วครับจะได้เกิดใหม่โอ้โหไปไวครับไปไวครับเร็ว
เดี๋ยว เริ่ม ใหม่กันเลย
เอาแล้วทำไมรุ่นหนูเหลือแค่นี้อ่ะ
ทำเวลาครับทำเวลา
เอายาไปครับ
โอ้
ขอย่าหน่อย
เกิดใหม่ เกิดใหม่ซะขนาดนี้เลยนะฮะ
เดี๋ยวเธอยังไม่ต้องรักษา
อ้าวไม่ทันแล้ว
โอ้คุณ นี่แม่งกี่โมงแล้ววะเนี่ยโอ้โห
ไม่ รักษาให้ไง
เรารักษาไปแล้ว
ครับทำเวลาครับทำเวลา
เร็ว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 เที่ยงคืนครึ่งแล้วครับผมมีงานมีการทำมาไม่ใช่หยุดงานนะ
โอ้โห
<laughs> มีการทำนะคะ
มึงอย่ายิงอัดหลังกูได้ไหม
มีงานมีการครับ
ไม่รู้ละอารมณ์นี้ยิงมั่วครับไปเลยครับเดินเกมเร็วเลยครับวิ่งเลยครับ
เอาขวัญเดินมาโดนทำไมเนี่ย
โทษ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 
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
โอ้ไม่โอเคเลยวะ
ทำไมมันไม่ตายวะต้องยิงข้างหลังเหรอ
ไปครับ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 
ใส่เกราะ
ไปครับทางไหนต่อครับ
เฮ้ยขอลูกซองดีกว่าลูก
ทางนี้อะพี่กัน
ไปเลยครับไปต่อเลย
อิว
มาแล้วใครรู้ทางนำทางไปด้วย
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ไปครับ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้าเอ้ยใครมาญาติมาไอ้สัตว์ญาติมา
เดินเกมเร็วครับเดินเกมเร็ว
โอ้โหญาติคุณเลสมาโอ้โหให้เขาคุยกันครับ
ใครมึง อะไรกับกูเนี่ย
เหมือนจะไม่ค่อยได้เดินเกมเร็วแล้วครับตอนนี้
แม่งรู้สึกว่ายิ่งรีบยิ่งช้าเนี่ย
นั่นเนี่ยฮะ
เริ่มถูกล้าหลังแล้วฮะ
ไปแล้วไปแล้วครับ Hunter อยู่ในห้อง
เอาละฮะเอาละฮะ ขออนุญาตระบำชาวเกาะไพล้อสนอจับใจแป๊บ
ไม่ต้อง
โอเคค่ะ
ไปทางไหนวะเนี่ย
ดำระบำชาวเกาะ
โอเค
ไพเราะสนอจับใจ
ไปเลยครับ
ไอ้น้ำมาหลังไรอี
เอาละฮะผู้พันคุมหลังให้เองครับไม่ใช่อะไรครับวิ่งตามไม่ทันนะไขข้อไม่ดีนะครับตอนนี้
อุ้ยเฮียบูม อ๋อ
ผมนั่งก่อนแล้วกัน
อืม โอ้ my god โอ้ย
โอ้ shit
โอ้ชีสเลยอะ
โอเคโดนลง
เปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดดีกว่า
โดน
เออมาเลย
เออมีดสกปรก
โอเคครับเดินเกมเร็วครับตอนนี้
โอ้ my god
มันต้องรีบครับ
นะครับ นำไปแล้ว
โอเคครับ
ทำเวลาครับ
โอเค
อ่ะปา ระเบิดอีกแล้ว
What up เอาอีกแล้ว
วิช
เรียบร้อยฮะ
อ้าวใครยิง
กาดครับกาด
โอ้มันมายุ่งกับหนู
โอเค
แล้วกูก็ยิงคนอย่างเดียวเลย
<laughs> กูวิ่งไปนู่นเลย
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูเป็นคนยิง <laughs> วิ่งหนีอย่างเดียวครับไม่สู้
ว้าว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 
รอให้
โอ้ my god
ไปครับเกมเร็วครับเกมเร็ว
ทำเร็วครับโอเค
ว้าวมีเลื่อยด้วย
อ้าว
เชนซอโดนเลยจ้า
อ้าว
มีเลื่อยเพื่ออะไร
เอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่ไม่ใช่เพื่อนอ้าวใคร
ยาโอ้โหคุณกันนี่รู้งานแล้วนะวิ่งมาเอายากันเลยใช่ไหม
ต้องขอโทษ
ไม่ผมยังไม่ได้เก็บเลย
อ๋อเอ้ยไม่มีแล้วนี่หว่า
โอ้โห อย่างมั่วโอ้โห
โอ้ยกระสุน
ขอกระสุน โอเค
มาเชเต้นะครับ
โอ้โหถึงที่เดิมมั้งเนี่ยถึงที่เดิมแล้วมั้งเนี่ยเออ
ถึงแล้วครับ
ทำไมเมื่อ
แต่
เดิมเรา
กี้มันทำไมเมื่อกี้มันช้าแต่ว่าอันนี้แม่งโคตรเร็ว
คือเรามาเร็วๆก็ได้ไง
เมื่อกี้เราเล่นไง
หลงไง
อ๋อนี่เราเอาจริงใช่ไหม
อ่า โอ้ย
โอ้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  shit โอ้ shit
โอ้ชีส โอ้ชีส
เออกูอยู่บนแอป
เราจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างคะต้องอยู่ข้างบนใช่ไหม
มันต้องมีคนไปเปิดรถอันนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวผมไปเอง
ไม่ ไปแบ็คแมนช่วยชาติ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไปแม่ไปเปิดรถไถแล้ว
เปิดไทย
อ้าวขึ้นไงครับ
โอ้โห
ขึ้นไงอ่ะ อ๋อเนี่ยเจอทางขึ้นแล้ว โอเค
ไอ้เหี้ยตก
เฮ้ยสโมกโอ้โหดีนะกูยิงทันโอ้โหแล้วมันดึงกูตก
โอ้โอ้
หนึ่งแม็กไม่ได้เข้าจะเข้าลุงกันทั้งนั้น
อยู่ตรงไหนกันแล้ววะ เฮ้ยไม่โอเคอะเนี่ย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ฮะ
ไอ้เหี้ยโดนขี่
มันไม่โดนวะ
โอเคลุงหลุดแล้ว
อืมอย่ามายุ่งกับหนู
ไหนไอ้รถนี่มันคืออะไรครับเปิด
ไม่รอดแน่
เพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เปิดเพื่ออะไรครับ
ตอนนี้กูแย่แล้วกู
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไงเปิดเพื่อให้มันมาจอดตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปโอ๊
แย่แล้ว
โอ้
ย
โอ้โห
โอ๊ย
โหดร้าย
โอ้ อ้าวอ้าวแอล
โอ้ยเหี้ยโดนลากโดนลากครับ
โอ้โห
Help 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 กูก่อนครับ
ไหวไหมเนี่ย
help กูก่อน help กูคนนึงครับ กูจะได้ลงไปช่วยยิง
เดี๋ยวไม่ได้กูก็ลงไปนอนแล้ว
KNCraZy ค่ะ
ตายแล้วครับ
ค่ะ
ขอหักตาย
เค
โอ้ยมันช่วยไม่ได้อ่ะ
<laughs>
เออ
แพ้อีกแล้วอ่ะ
เอาไงครับเราจะเฟลหรือเราจะต่อครับ
ต่อเลยครับ
เรา
ต้องชนะดิ
โอ้ my god
ไม่เพิ่งมันต้องอย่าพึ่งลงไม่ต้องอยู่ข้างบนนะห้ามลงเลยลง
เออ
ก็คือแบบมันขึ้นไม่ได้ไง
อืม ขอยาหนูด้วยดิ
ครับเดินเกมไวมากครับ
นั่นไงยาเก็บยังเออไป
เก็บแล้ว
ไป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 
ทำไมเลือดกูน่ากลัวที่สุดเลยเนี่ยขอฮิวก่อนแล้วกัน
เออเออ เออเออต้องไม่หยุดที่จะพูดนะครับพอแคสอยู่
ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ
เออเออเออ
แล้วใครโดนหลังอะไรเนี่ยโอ้โหใครเข้าหลังวะ
มาเลย ลูกเออ คนเราวัดกันที่ตรงนี้ไอ้เหี้ยเม่ง
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ผมใช้ดาบดีกว่าวะแม่งเคลียร์มอนไงเอ้ยเคลียร์ผีไวกว่า
โหยตัวนี้แม่งเคลียร์ไม่ได้
เอาละฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่เดิมแล้วไปเลยครับเดินเกมเร็วครับ
ไม่รอกูเลย
นั่นแฝงล่างนั่นไอ้ควาย เอาไอ้เหี้ยนี่ลากกูอีกแล้วไอ้เหี้ยที่สองทีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยก็รอหนูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไม่มีใครช่วยกูเลยนะครับ
เฮ้ย
เอา
อ้าว
เออโดนลุมสองคนเอออ่ะนะเออ เออปล่อยผมตายแบบ
เอามึงโดนอีกแล้ว
ไม่ได้ครับเราต้องไปด้วยกันครับ
อ้าวอ้าววิทย์
Ah, shit. Come on, come on, come on.
เหี้ยสโมกนี่กวนส้นตีนนะเดี๋ยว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 กัน
Come on
เออไอ้เหี้ยโมก
โอเคโอเค
โมก
ไม่ไหว
มันลงมาโมกลงมาโมกกูนี่มา
โดนจับ โดนจับ
ลงมาโบกเลยนะ โอ้โหเริ่มหมดแรงเริ่มหมดแรง
ใช่ค่ะเริ่มเหนื่อยนะคะ
เดี๋ยวผมขอ พยาบาลก่อน
เอาเลยครับ ตอนนี้ใครอยากพูดเลยพูดเลยครับผมเหนื่อยพอแล้ว
เหนื่อยตั้งนานแล้ว
โอ้ย
What up
เดี๋ยวนะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
โอเคครับไปไวครับตามมาเลยครับ
รอด้วย
เฮ้ยทำไมเขาไม่มีกระสุนเลยอะมีกระสุนวะ
แล้วคุณได้เก็บมาเนี่ยจากห้องนั้นอะ
โอ้เรียบ
เออลืมแน่เลยอะ
What the
บางทีก็เดินเกมเร็วเร็วไปนะครับ
คุณนั่ง
เร็ว
บางทีก็
ข้างหลัง
ไปแบบเฟลอะ
บางทีก็รอกูด้วยกูมองไม่เห็น
โอ้โหพาราไอ้เหี้ยพระเจ้า
หน้าคุณอะเต็มๆเลย
ได้พารา เออเออทุบเธอทุบเธอโอ้ขาขาดค่ะ
โอ้โดนเพื่อนอีกแล้ว
ลงไปเลยครับลงไป
โดนกันเองอะ
ตรงไหนมีกระสุนนะ สงสัยจะเดิมหยิบกระสุนมา
รวมชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ
ใครก็ได้นำหน่อย
เออลำไร
โอ้โหกูก็พยาบาลต้องนาน
มามามา มาหัวขาด
กระทบขาซ้ายทันทีอุ้ย
เฮ้ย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 จ็อกกี้ no hell
โอ้ my god
โอ้โหไอ้เหี้ยชัดเอ้ยแจ๊งแข็งแจ๊งเหี้ย
โอ้โห แม่งแทงอยู่ในบ้าน
เอามารวมกันแล้วชัตเตอร์
โอ้โหใครเขาโดน
โอ้
อ๋ออย่าต่อยกู
แม่งไม่ได้ยิงเลย
มันโดนลุมนี่หว่า
ไม่ได้ยงไม่ได้ยิงกับเขาเลยฮะ
ใช้ยาก่อนก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ใช้
ดีมีพารานะ ดีมากมีพารา
<laughs>
รอกูด้วยเด้อ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มียาไหม
ไป
ไม่มีลูกกระสุนก็ไม่มี
อย่า
ยาก็ไม่มี
แม่งเดินเกมเร็วไป
อะไรก็ไม่มีเลยเนี่ย
ใช่ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง มาอีกแล้วระเบิดเนี่ย
โอเคนี่ไงกระสุนครับ
เย้กระสุนของหนู
ทำเพี้ยอะไรในห้องน้ำครับชักว่าวเหรอ
ทำอะไรในห้องน้ำ
อีเกมนี้แม่งหลบโคตรเก่งเลย
แป๊บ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 
แต่แม่งดิฟอย่างโหดนะครับ นี่ถ้าไม่บอกนึกว่ามาจากไอ้นี่ อะไรวะโ
อะไรครับ
เนี่ย
ตเกียวดิฟ
ถังนี้โยนลงไปข้างล่างถังนี้โยนลงไปข้างล่างอย่าเพิ่งยิงนะ
ผมว่ายิงข้างบนด้วยมันปีนขึ้นมา
โอ้ยโดนเตะตกโอ้ยตาย
ยิงข้างบนแล้วเราจะยืนไงฮะ
อ้าวใครตกใครตกก็ไปเอาไอ้นี่เลยฮะ
เอา
ไปเปิดเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโหผมปาผิดที่โทษโทษ
อ้าวเวรกรรม
โอ้ my god เราจะขึ้นยังไงอะ
นะคุณขวัญเดี๋ยวผมคุ้มกันนะ
มันขึ้นไม่ได้ครับใครที่ลงมาแล้วอะ
ขึ้นได้เนี่ยมันขึ้นทางเนี้ย
โอ้โห
อ๋อ
ไหนไหนไหนตรงไหน
ไปเปิดสวิตช์ก่อนลูก
ทวิตเหรอ
เนี่ยทางเนี้ย
ใช้ผู้หญิงด้วยเป็นงาน
เปิดสวิตช์ <laughs> ใจผู้หญิงครับ เนี่ยครับ
เปิดแล้วเราขึ้นตรงไหน
ขึ้นทางเนี้ยเออนั่นละนั่นละวิ่งตรงไปดิเลี้ยวเลี้ยว
โอ้โหโหโหโดนโดนโดนแทง
งานของ
นี่นี่ตามมาตามมา
ลูกผู้ชายคือ
โอ้โหทำไมไกลจุง
ไปบอมไปบอมไป
เยี่ยมอ๋อข้างๆคุณเล็ก
โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
ใครมากอดรัดฟัดเหวี่ยงอะไรกันข้างๆ
แม่งไม่เรียกชื่อจริงนะเรียกคุณเลสแล้ว
โดนปั้ม เออ เริ่มงงแล้วครับ
มีชื่ออะไรบนหัวเรียกมันอุ้ย
โอ้ย
<laughs> ปิวเลย
เอาละฮะผมกันหลังให้ครับผมกันตรงนี้ให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงผม
<laughs> ผมโทษโทษ
กันหลังให้ครับ
ผม
โอ้ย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 
ผมช่วย
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ผมช่วย
ผมดูหน้าเดี๋ยวผมดูหน้า
เอาละฮะ
โอ้โห
โอ้ my god
ไอ้ป๊อก ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์วิ่งมาวิ่งลุยไฟมา วิ่งลุยไฟมา
นี่เราต้องวิ่งข้ามไปฝั่งนู้น
อ๋อแล้วๆคุณกันมานี่คุณกัน
ไปไปไป
กันคุณกัน
โอ้ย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 ตก What the fuck เอาแล้วตอนนี้คุณลูก KFC นะครับกำลังรีบวิ่งครับ
เขาจะได้ขายไก่ต่อหรือไม่
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยเบเดเบเด
ไม่ได้ไม่ได้ มาเร็วมาเร็ว
คุ้มกันข้าด้วยคุ้มกันข้าด้วยไปไปปิดประตูทิ้งผู้หญิง
มาเร็วมาเร็วไปไปไป เอ้า ยิงกูอีกเลย
อย่างเฮ่ อย่างเฮ่เลยบอกตรง
ทางนี้ปะวะ
อ้าวเราไปทางไหนวะเนี่ยอ้าว
ยาอยู่ไหนยามันต้องมียาเลยสู้ศึกใหญ่เสร็จมันต้องมียาดิ
โอ้ยเขามาแล้ว
มันไม่มียา
ยิงขาซอมบี้ครับ
ยังไงมันก็ไม่มียา
ไอ้ห่าเอ้ยเรื่องสมุนไพรไว้ใจผมดิ
ไม่ครับยาอยู่ตรงนี้ครับเสร็จโจรหมดแล้วฮะ
เราเ
โอ้โหมาพลาดเลยครับ
เล สต่อด้วย
ปิดไฟฉายยังไงวะอ๋อ F
มานี่เร็วคุณเธอ
ไปทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเธอ
คุณปู่กำลังหลงทางอยู่ฮะ
เฮ้ย hunter
อุ๊ย
อ้าวแล้วมาทำอะไรในห้องน้ำวะเนี่ยอ้าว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 หลง
โอ้โหตกใจหมด
อ้าวต้าไม่เอายาเหรอ
อ้าว อ้าว
ครับ
หน้าในกล่อง
เฮ้ย
เด่นมาก
อย่าทิ้งลุงดิลุงหลง
ลุงมานี่ดิ
ลุงอยู่ไหนเนี่ย่
นี
ทางไหนอะลุงหลง
เข้ามาในนี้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 นี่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 
นี่วิ่งวิ่งมาวิ่งมา
ไหนวะ ไหนวะ
นี่
อ๋ออ๋อเหรอขอโทษครับขอโทษครับ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอา
เอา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 
อ้า
<laughs>
อ้า อ้า
โอ้โห ไม่ตายสิ
อ้าช่วยแบทแมนด้วยอ้า
ให้มาช่วย
<laughs> อาช่วยแมนด้วย
แบทแมนแม่งต้องเลี้ยวแม่งต้องร้องเรียกให้ช่วยโอ้โห แม่งโคตรอนาถเลยเหี้ย แบทแมนเหี้ย อย่าเป็นเลยสัตว์
ไปคือมึงก็ไม่น่าเป็นมึงก็ไม่น่าเป็นแต่แรกแล้ว
ตัวปลอมมาเนี่ยมึง
ใช่ใช่ใช่ อย่างฮา
ผมน่าจะเป็นนี่นะ ไอ้แปะ
อืม
<laughs>
เอ้าลุงกันฮะลุงกันทำไมไม่พูดอ่ะ
ฮะ
เออเออลุงการเขาเหนื่อย
ผมกำลัง
อ๋อเหนื่อย
ผมเหนื่อยครับหมดพลังครับ ตอนนี้เป็นหวัดด้วยครับ โอเค
อืม
โอเคไปบอมครับเก็บไว้
เฮ้ยสโมก
What the fuck What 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 what
<laughs> อ้าวเฮียนี่
โอ้โหแม่งตกใจหมด
เออดีเว้ยขวดอะไร
เอ้ย ต้องลงไปข้างล่างไม่ได้คุณ
โอ้ ผีตึมเลย
โอ้ยโอ้ย
เออก็ดี
ใช่ใช่มันต้องมาข้างล่างครับโดดลงมาครับ
ก็ใช้ได้อยู่นะครับ
อ๋อ
ไปแล้วฮะเจ้าวันนี้
ไปแล้วฮะจังหวะนี้ฮะไม่ลงไม่รอ
ใช่แล้ว
ใช้
ใครแล้ว
ครับต้องรีบแล้วครับต้องรีบแล้วครับ
ทางไว้
Holy shit, I think we actually made it.
โอเค
เนี่ยเห็นทางนี้ไหมฮะ
เห็นครับ
อืม
ไม่ทัน <laughs> โดดอย่างเดียว
โอเคครับตอนนี้วิ่งแบบไม่สนใจโลกนะฮะ
ใช่ครับ
เอาอีกแล้วโจทย์โจทย์
เราเป็นตัวถ่วงปะ
โจทย์อีกแล้ว
โจทย์
อย่าไปเปิดไฟส่องหน้าเขาครับ
แล้วใครเขาโดนอีกวะกูว่า
ไปเดี๋ยว
เอาคุณเธอ
รอแป๊บ
เร็ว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 
<laughs> ซุ่มเงียบแล้ว
<laughs>
เฮ้อได้สองอันน่ะอ้าวถือว่าดี
โอเคค่ะ
เย้
จบยังไง
นี่ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ยังไม่จบ
อีกด่านหนึ่ง
อีกด่านหนึ่งค่ะ
อาร์ตวะเนี่ย
เหนื่อยมากครับตอนนี้หมดแรงพูดแล้วครับ
โอ้คุณเลสกับพลังมาก
ใช่ครับผมโดนต่อยทุกดอก
ชาร์เจอร์เอ้ยแทง
ไงล่ะวิทย์อ่ะ
<laughs> กูไปแอบยิงตอนไหนนะ
<laughs>
กูหนีอย่างเดียวเลย ไม่เคยยิงมึงเลยนะ
พี่กันไม่ยิงแข็งเลยนี่หว่า
ไม่ยิงครับให้ช่วย
วิทย์บอกไม่ยิง